มา ถ่ายวิดีโอเหรอใครจะถ่ายก่อน
เดี๋ยวให้พี่เขาถือให้ไง
ยังอ่ะยังไม่ได้ถ่ายเลย ยังไม่ได้ถ่าย
เสร็จยังค่ะเดี๋ยวเสร็จยังจะไปถ่ายรูปหมู่แล้วค่ะ
อ๋อ น้องเจนไปก่อนเลยตามไปก่อนเลย ไปพี่ไป
ถ่ายเดี่ยวจ้า หมดยังหมดยัง
ยังค่ะ
เข้าไปเลย เดี๋ยวเตรียมเข้าไปเลยลูก standby รอเลย
อุ้ยสงสารเคสบ้าง ขอโทรศัพท์แล้วกัน
ตาม
งั้นก็ไม่เป็นไรไหม
มีท่าเดิน
ฟ้าถ่ายเปล่า
ถ่ายค่ะ เดี๋ยวน้องน้องน้องถ่ายก่อน
ไปลูกสาวลูกสาว
ไหนน้องถ่าย ให้ของ
ตีหน้านะ
ใบเดียวได้ยังลูกสาว หมด เอาถ่ายหมู่จ้ะ เอาไปไปเลยลูกไป
ตามถ่ายวิดีโอให้หน่อย
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปไปไปลูกไป
พี่วิ่งเลยนะ วิ่งเขาเลยวิ่งเขาเลยไม่ต้องกลัว เอาไหม นี่เดี๋ยวเป็นอันนี้ ไปพี่วิ่งเลย ถ่ายไงวะ
หมดแล้วน่าจะครบแล้วปะ ยืนตรงไปไหมเนี่ย
มาลูกมาเข้ามาเลยค่ะ